ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะวันนี้วันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะบีเพิ่งเลิกงานมาเนาะแล้วก็เมื่อกี้ได้ ปลูกต้นการาบิไอเนนก็คือ gooseberry นะคะเดี๋ยวบีจะพาไปดูอีกทีเนาะก็คือปลูกเสร็จแล้วนะทุกคนบีไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายเนาะเพราะว่าร้อนมากเลยเนาะ แล้วก็มุมนี้นะคะมุมผักของเรานี่เนาะเดี๋ยวบีจะปลูกนี่นะคะอันนี้ก็คือ minttu minttu ก็คือสะระแหน่นั่นเองเดี๋ยวพี่ติ๊กจะบีว่าจะปลูกใส่กระถางแบบเอ้ยใส่กระถางใส่กระป๋องแบบเนี้ยทุกคนใส่กระป๋องแบบนี้นะอืมแต่ว่าต้องเจาะรูนะคะเพราะว่ารากมันจะได้ไม่แบบว่าเลื้อยเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือใบแมงลักนะจ๊ะอันนี้สองยูโรห้าสิบแพงมากแต่ว่าได้หลายต้นบีกะจะแบบว่านี่เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น Vesimeloni
Ai toi on vesimeloni.
Vesimeloni อืม
Sitten nyt siihen alkaa tulla noi toise, toinen lehti, niin näkee se on, se on erilainen.
นี่ โย vesimeloni ก็คือแตงโม
Joo.
Tai basilikka Tai basilikka ja sitten minttu. Ja sitten tuolta mä otin nur- nurkasta.
Minttu, joo. Mites?
Sekin on minttu.
Ai jaa, onko se tommonen minttu?
Mm. Juu. Se on ollut jo vuosia.
Puuvartinen.
Juu, se on ollut jo vuosia.
Juu. Just.
Mm. ก็คือ plan ว่าตรงนี้บีจะปลูก
Joo. Meinaatko noihin panna jotain kurkkaa?
vesimeloni
Sen.
บีอยู่กับแม่ย่านะ
Mm.
Äiti
Mitä? Mitä kuuluu kukkuluuruu?
Tänne <laughs> แม่ย่ามาดูบี
Tukka pystyssä se kattelee.
ไปทุก คนบีใส่เสื้อชุดว่ายน้ำนะเนี่ย ปลูกผัก เลย
Tukka pystyssä.
Onko se on toi,
ทุกคน
minkähän päin se taitaa mennä?
เรา plan ใหม่นะคะพอดีว่าไปเจออันนี้กระถางอันเนี้ยที่ varasto ก็คือห้องเก็บของเนาะ แล้วมันมีรูแบบเนี้ยทุกคนแล้ว
No, tähän pitäisikö tähän työntää yksi?
มันมีรูแบบเนี้ยเออเราก็เลยไม่ต้องใช้ถังแล้วเนาะ
Kanihan kato täällä, tää on se jänis,
ตอนแรกกะจะแบบว่า เจาะเจาะรูไงที่ถังก็เลยเจออันนี้ก่อนเนาะแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่วีระ
joka on aina käynyt syömässä.
Mm.
วีระอันเนี้ยมันเป็น คล้ายๆแบบว่า
Tähän tarvitsee kerran jättää toi tolla lailla auki, niin sehän on
เป็นกระดาษที่ แบบ ซึม
No
sitten siinä.
ซึมแล้วก็เก็บกักน้ำอ่ะเอออันนี้ดีเหมือนกันเราไม่ต้องใส่หิน
nimenomaan just, aina
นะคะก็อย่างนี้ไป
se, se ei onneksi hyppää käsittääkseni.
นี่นะ อันใหญ่พอสมควรบีก็เลย
Niin se varmaan.
Ei se aian yli.
คิดว่า เดี๋ยวบีจะใส่
Tuskin, tuskin se hyppää, niin en mie usko, että se hyppäisi tänne.
นี่นะ จ๊ะใบ แมงลักเนาะก็จะ แยกนะคะจะได้แบบต้น
Ei mie.
Se on ilmasta, se tulee sitten, jos,
ใหญ่ๆเนาะอืม ก็เหลืออีกอันนึงเดี๋ยวเอามาสามนะคะเดี๋ยวเอามา สามอืม
jos joku tulee.
Mutta on tässä aika homma kastella.
นี่เลย ก็เอโกโอ้บอยกุกกะ
Oh.
อืม อืม ทุกคนดู
Ei se tykkää voi.
ดอกฟันสิงโตนะคะ ดอกฟันสิงโตอันนี้คือที่เป็ดแบบว่าไม่กินนะทุกคน <laughs> คงมีอย่างเดียวนั่นแหละ
Nythän voi kukaan hauskan näkö, mutta sitten kun se alkaa pölyä.
ดูตรงสนาม อันนี้คือสนามข้างหน้าบ้านนี่นะคะสนามคือเยอะมากเลยทุกคนอืม นี่เนาะ หลายคนก็ไปทำชาหลายคนก็ไปทอดนะคะนี่ อืมแต่ว่าหลายคนก็ถ้าเป็นคนฟินก็จะแบบว่า ถอนทิ้งเลยจ้าไอ้ตรงหน้าบ้านตรงนู้นน่ะทุกคนตรงหน้าบ้านตรงนู้นน่ะเอ้ยหลังบ้านตรงชายหาดนู่นน่ะบีถอนทิ้งค่ะเพราะว่ามันมันเยอะเกินเยอะเกินจริงๆเพราะว่าอันนี้คือแบบ มัน คือถ้ามันขึ้นดอกแล้วมันปลิวไปเรื่อยทุกคนมันก็เกิดค่ะเกิดแบบง่ายมากไม่ต้องไปปลูกไม่ต้องอะไรเลยแบบนี้นะคะ นี่โวยกุกกะ โวยกุกกะนี่นะคะอืม สวยดี ดูแม่ย่าแม่ย่ามากับพี่ติ๊กนะบีมาก่อน อืม
Se on haihtunut joku, se on vissiin kukkinut aika kauan.
นี่ก็
Ja haista.
เยอะมาก
Kymmenen luumua.
โอ้ย
No niin.
อันนี้คือต้นลูก ลูกพลัมนะคะทุกคน
Ai ai siinä.
ดอกเยอะมาก ดอกเยอะมากดู
Pörriäisiä.
เอ
Niinpä.
Huonosti näkyy pörriäisiä.
อืม
Se on ongelma.
Pörriäisiä ก็คือแบบว่า
Niin on.
คล้ายๆผึ้งอะไรเงี้ยทุกคน แล้ว มันก็จะมาตอมอันนี้ไปอีกดอก
No, meidän olisi pitänyt metsästää niitä sieltä ja tuoda tänne.
นึงอะไรอย่างเงี้ย โอนตอสนอีก
Onko? No hyvä.
จีเนาะ
No hyvä, hyvä.
นี่ไง นี่นี่นี่
Lentää kukasta kukkaan.
นี่เห็นไหมแม่ย่าบอกว่านี่ภาษาฟินมาเลยจ้า
Mm.
Lentää kukasta kukkaan <laughs> Kukasta kukkaan
Kukasta kukkaan, niin.
Kukasta kukkaan อืม แม่ย่า
Hiljaa.
ชื่นชมกับธรรมชาติ คือเยอะมากปีนี้ ขอแค่สิบลูกก็พอ ขอแค่สิบลูกก็พอ อ่าทุกคนคะนี่นะเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือ แตงโมของเรานะคะ บีก็เอานี้เนาะ <laughs> ไม่ได้ดิ ไม่ยามา อ๋อเกโรยนะไม่ยาบอก ขยัน
Ahkeroi.
ไม่ยาบอกขย
No voi, mikä pesä sillä on.
บีขยันมาเอกชอ
Ohohoho.
ไม่ยาบอกน่ารักมากเลย นี่นะทุกคนอืมมันเบี้ยเล็กมากเลยเนาะอืม
Se on kurkku.
เอซอนเวซิเมโลนี่
Ai toi on vesimeloni.
อยู่ <laughs> Siinä se on.
Niin ne kurkut tulee tuohon korkeaan penkkiin, eiks niin?
Juu, tonne terassille laitetaan.
Ai jaha.
Joo, siellä on iso penkki.
Aha.
Mm, sitä varten.
Sitä varten oikein kun...
Juu, kolme yhteen. Joo.
Juu, juu, juu.
Tämä on vesimeloni, joka menee niin kuin maahan.
Niinhän ne menee.
Maahan pitkin. No niin.
Joo, nehän kasvaa joskus se, niiden
Hmm.
se hedelmä niin isoksi se vesimeloni.
Juu. นี่นะทุกคน อันนี้บีก็ปลูกเสร็จแล้วนะจ๊ะ Karviainen ก็คือ gooseberry นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นแบบนี้เลย ส่วนอันนั้นก็จะเป็น <laughs> red currant นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนั้น อันนี้แอบมองดูมันออกดอกแล้วอะทุกคนดูค่ะ แต่บีก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้กินหรือเปล่า เพราะเขาบอกหนึ่งถึงสามปีนะคะนี่เห็นไหมอืมมันก็จะเป็นปีกกี่ปีกกี่ก็จะเป็นแบบหนามๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหนามอย่างนี้ เออ เนี่ยแหละถึงจะใช่ เพราะว่าไอ้ต้นนั้นน่ะ red currant นะคะ อันนั้นจะไม่มีแบบว่าเป็นหนาม อืม แต่อันเนี้ยจะเป็นหนามจ้ะ นี่เลยรอดู ติดตามผลผลิตนะคะ ว่าจะมีลูกหรือเปล่า <laughs> บีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวบีจะอัปเดตตรงนี้ให้ดูนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นอ่า อะไรนะ mustikka บลูเบอร์รี่นะคะ อันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่สองต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกเล็กเนาะลูกเล็กแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นลูกใหญ่ ลูกใหญ่เขาก็จะเริ่มออกแล้วค่ะย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะคะ ดอกเริ่มจะนี่แล้ว ดอกเริ่มจะออกแล้วนี่นะคะ อันนี้คงผลผลิตเยอะเหมือนกันนะปีนี้เพราะว่า ดอกเยอะมากเลยทุกคน อันนี้ทำไม อ๋อบีนึกว่ามันคือลำต้นมันแห้งมากเลยทุกคนบีนึกว่ามันไปแล้วที่ไหนได้ดูค่ะนี่ เห็นไหมออกดอกเยอะเลย อืม นี่นะคะรอดูผลผลิตเนาะ แล้วก็ให้ดูฝั่งนี้นิดนึง อ่าบีก็ย้ายต้นต้นกุหลาบนะคะ ต้นกุหลาบเนาะที่มันอยู่ฝั่งนั้นอะที่บีเอาอ่า gooseberry อะไปปลูกแทนบีก็ย้ายต้นกุหลาบต้นนี้มานะคะ อันนี้แม่ย่าให้มาเนาะ คือนานเมื่อสองปีแล้วอะทุกคน อืม เมื่อสองปีแล้วบีก็เลย เอามาปลูกที่นี่เนาะ ปีที่แล้วอะมีดอกด้วย อืม สวย ปีที่นี้ก็แบบปีนี้ปีนี้ปีที่นี้ ปีนี้ก็แบบเออแอบจะแห้งๆนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงหน้าหนาวหิมะมันไม่เยอะอะทุกคนมันหิมะมันไม่คลุมไง อืม ตรงโคนมันก็อาจจะแบบว่า ได้รับความแบบว่าเสียหายนิดนึงนะคะ เนาะมันไม่มีหิมะคลุม มันก็จะแข็งอะไรเงี้ย อืม ตามนี้เลยจ้าสวนเล็กๆของเรา ประมาณนี้เลย บีก็หวังว่ามันจะ ออกผลผลิตนะ ข้างหลังนั้นจะเป็นพุ่มดอกไม้นะคะ ที่เป็นสีชมพูเนาะ คือมันสวยมากเลยพอออกดอกแล้วเนาะ อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เดี๋ยวอันนี้บีถึงจะดูอีกทีนึง ไอเนี้ยนะคะ ไอตรงเนี้ย ไอตัวเนี้ย มันก็คือวัตตุ วัตตุ นี่นะคะ อันนี้ก็คืออ่าราสเบอร์รี่นะทุกคน อันนี้ราสเบอร์รี่ แล้วก็อันนี้ก็ราสเบอร์รี่เหมือนกัน นี่นะคะราสเบอร์รี่ ปีที่แล้วก็เก็บเก็บกินเยอะเหมือนกันค่ะ มันจะเป็นราสเบอร์รี่บ้านนะเนาะ มันจะเป็นลูกใหญ่ มันจะไม่หวานเท่าของป่านะคะ ของป่าจะหวานกว่า แต่ว่าลูกมันจะใหญ่กว่านะคะ นี่ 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 มันก็มีประมาณสี่ห้าหกเนี่ยแหละต้น เพราะว่ามันก็แบบ มันก็เลื้อยไปเรื่อยๆทุกคน อืม เพราะว่ารากมันแข็งแรงมาก มันก็เลื้อยไปเรื่อยๆจ้ะ ประมาณนั้นเลย อืม ช่วงนี้ก็เนี่ยค่ะ อันนี้สวนผักของเราเนี่ยแหละ อันนี้ก็จะเป็น ให้ดูตรงนี้นิดนึง <laughs> ปาร์ซาก็มันอ่ามันฝรั่ง เอ้ยหน่อฝรั่ง นี่นะคะ หน่อฝรั่ง นี่จ้ะ ขึ้นไป คือมันมีความแบบว่า ใหญ่มากเลยนะ เนี่ย อืม มีความน่าผัดมากเลยอะน่าเด็ดไปผัดอะ แต่ว่าบีชอบดูดอกมันขึ้นเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ทุกคน เอานี่ไงกำลังจะแตก นี่นี่นี่เห็นไหมอืม กำลังจะแตกหนอ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย อืม เดี๋ยวรอให้มันขึ้นเยอะจริงๆก่อนทุกคนแล้วถึงจะบอกเออเก็บผัดได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ชื่นชมกับอ่า ดอกมันไปก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวบีรอให้มันขึ้นอีกสูงนิดนึงก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเนี่ยค่ะ มันจะมีไอเนี่ยมัดอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะหาตะข่ายอะ มารอบอีกทีนึงเนาะ อืม หรือไม่ก็หาไอ้ที่แบบนั้นน่ะ อืม เนี่ยนะคะ มันจะได้ไม่ล้มเนาะอืม ประมาณนี้เลยจ้า เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันเรื่อยๆเนาะ โอเค ถ้างั้นคลิปนี้บี้ไปแล้วนะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ